เบิ่งนกใหญ่พี่น้อง นกใหญ่เซินหลายรอบแล้วมันเป็น เขาเอิ้นนกหยังนกเหยี่ยวบ่ โอ้ตรงหัวข่อยพุ่นน่ะตัวบักใหญ่หนึ่งพุ่นน่ะ บินเซินหลายรอบแล้วพี่น้อง คุณต้องการอะไร หรือว่าพญาครุฑสิมาจับนางกากีบ่ฮะ <laughs> อืม มาแจกเนาะ นกอะไรโอ้มันมันเบิ่นเซินหลายรอบแล้วพี่น้อง อืมคือเซินคักเซินแหน่แท้แสดงว่า มีสัตว์อันนั้นมีสัตว์ตายพี่น้อง เขาได้กินซากสัตว์ไงเขาก็สิมาเซินนี่จั่งซี้ล่ะพี่น้องเห็นบ่เซินหลายรอบแล้วเด้อยู่หน้าบ้านข่อยนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เซินเข้าไป พุ่นน่ะดอกอันแอปเปิลข่อยพี่น้องละ เขียวเปื้อแล้วดอกแอปเปิลข่อยนะ แอปเปิลมีสองต้น พอได้ถ่ายคลิปพี่น้อง สิได้ซื้อมาปลูกอีกอยู่ดอก อันนี้แอปเปิลแซ่บแซ่บหวาน เปรี้ยวหวานเล็กน้อย มีสองต้น สิไปหาซื้อมาปลูกอยู่ ปัญหามันอยู่ที่ว่า ที่มันเยอะอยู่แต่ว่าแดดมันไม่ส่องพี่น้อง เนี่ยตอนเนี้ยไอ้ต้นไม้ใบไม้เออมันปลูกได้ตอนนี้แต่ว่า อีกสักหน่อยน่ะมืดตึ๊บ อันน่ะพี่น้องนี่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 เห็นบ่บ้านเขาเจ้าเขาเจ้ามาปลูกอันลอกเขียวๆนั่นที่เขาเจ้าดอกพี่น้องน่ะเห็นบ่มันแดนกันตรงนี้นะ ตรงฟากเขียวๆต้นต้นอันขาวๆพุ่นน่ะน่ะที่เขาเจ้านั่นนั่นล่ะมองหัน มันก็อันนั้นเนาะ มันสิปกคลุมไปเลยบัดนี้มันก็สิโอ้ บ่ดี ปกคลุมแล้วก็มันมืดอะแม่ต้นไม้ต้นไหลที่แรกว่าสิเฮ็ดสวนผักอยู่นี่ มันก็บ่ได้เด้พี่น้องใจจริงน่ะอยากเฮ็ดอยู่นี่เด้มันหันบ่ได้ ได้ไปเฮ็ดด้านหน้าแล้วพู้น ไปเฮ็ดด้านหน้าบ้าน สวนผัก จักสิเฮ็ดไสแหน่ล่ะบัดนี้พี่น้อง เฮ็ดหม้องพู้นก็ก็ญ้อนว่าอยากให้หมาไปนะข้อยอยากให้หมาข้อยย่างไปไกลๆพู้น ติดถนนพู้นน่ะ ข้อยก็เลยเฮ็ดไปซาวไปทางพู้น เบิ่งต้นอันนี้มันคือหลายแต่จังว่าอันพวกกวางมันมากินนะพี่น้อง มันมากินยอดไม้ยอดไหลเนาะพี่น้องเนาะกวางไหม นี่ ยามกลางคืนมันก็สิมาหม้องนี้ อืม ถ้ามันข่อยเบิ่งเด้ จ้างแม่นี่จ้างข่อยข่อยสิตัดออกบ่เดียวโลดนี่ แล้วตับ <coughs> ข่อยมักบูป่าแต่พี่น้องเมื่อวานข่อยก็ซาวเบิดของข่อย บ่มีดอกแนวนี้ไอ้สิปล่อยเขียวหกอีตืออาตาแนวนี้ สิลอยเขาไปตัดบ่เนาะ มันหกบ้านข่อย มันเข้าบ่ได้มันเป็นอัน ข่อยเฮ็ดอันนี้ละ ต้นแพรมั้งพี่น้อง ดอกมันเต็มเลยนี่ใบมันดอกมัน เป็นแต่มีเห็ดขอนหลายเนาะพี่น้องเนาะมึงนี่ ต้นไม้แห้งหลายถ้าเบิ่งกันเนาะพี่น้องว่าหน้าฝน มันสิมีเห็ดชนิดไหนขึ้นให้กิน แต่เมื่อวานนี่ไปพ้อเห็ดสมอง ถางป่าไปพ้อเห็ดสมองหลายคักเห็ดสมองพี่น้องมันเฮาบ่รู้ว่ามันกินได้หรือเปล่าเนาะ อืมเดี๋ยวสิเบิ่งในหนังสืออยู่พี่น้องมันก็ มันคล้ายๆเห็ดที่ว่ามีราคาแพงน่ะพี่น้องไอ้อิหยัง มอโรมอโรอิหยังนั่นน่ะ มอเรียวอิหยังนั่นน่ะ แต่ว่าข่อยก็อั่น พ่อใหญ่ว่าบ่ฮู้ก็อย่าไปกินก็ปล่อยมันไว้นี่ล่ะยามเฮาได้ฮู้ยามกินได้เฮาก็เป็นของเฮาคือเก่า โอ้ยข่อยจะไปตำมันขอนนั่นได้บัดนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาแลงก่อน ข่อยเป็นนักพิชิตต้นไม้ตกใส่หัวบ้านหัวโน่ พ่อใหญ่ว่าเฮ็ดไปทั่วหลายโอ้ยได้สิตาย ฟางน้ำเบียกพี่น้องข่อยก็เลย เห็นว่าต้นไม้ที่ซี่กระเดอกระดาขึ้นน่ะข่อยพังละเมื่อวานนี่ข่อยพังทลายมันลง ฟันลงวัด อืม เนาะตะกี้ก็โดบเหลียวบ่เห็นหมองหันเด้บัดนี้ ยุบลงแล้วเห็นบ่มันเฮ็ดออกก่อนมันสิยุบนั่น อืม พ่อใหญ่เพิ่นเลาะเบิ่งเบิดแต่เมื่อวานเลาะไปฮอดสุดแดนพุ่น เป็นหมู่ข่อย ไอ้ต้นกระเทียมป่าพุ่นน่ะเขียวปื้อๆอยู่พี่น้องโอ้ย หนาปึด ว่าแม่สิมาจอบเบิ่งอันนี้แจกเบิ่งมามาจอบเบิ่งอัน เออมีอันนั้นอยู่วะ มีกระดูกหมู โครงกระดูกหมูหลายอยู่ <coughs> ขี้ข้านต้มพี่น้องกระดูกหมูที่ว่าเอามาเอามาเฮ็ดอันน้ำซุปน้ำหยังหั้นนะ หลายอยู่ถุงบักง่ายหนึ่ง เดี๋ยวสิเอามาอันนี้พอได้พ่อใหญ่หูพ่อใหญ่ด่าข่อยได้พี่น้อง เจ้าสิล่อหมาป่าหมาจิ้งจอกมาสมบ่ว่าซั่น แต่ข่อยลอยไหจังว่ามันมาเฮียนข่อยละพี่น้องแต่ว่ามันบ่ปลอดภัย แต่ว่ามันมาเขาบ่ได้มาเงียบหรอกพี่น้องเขาเสียงดังเพราะเขามานี่ ถ้าเขามาปุ๊บนี่บ่เพื่อนบ้านนี่นี่นี่เพื่อนบ้านพ่อใหญ่อันนั้น เพิ่นสิยิงโลดพี่น้องเพิ่นสิเพิ่นสิเพิ่นสิยิงปืนเขาก็แล่นหนีเพราะเขาบ่มาเงียบนะพวกไอ้จิ้งจอกนี่เสียงดังฮ้องสวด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 มาพี่น้อง เอออันนี้ก็เว้าให้ฟังเนาะคลิปนี้ อืม นกยุงนกง่วงเขาก็สิมา เอ๊ะอิหยังนั่น ตาก็คือบ่ดีแต่อิหยังล่ะนั่นดำๆนึกว่าหัวคน หัวคนก็คือสิบ่แม่นดอกเนาะ บ่แม่นอันหัวดำก็มีข่อยผู้เดียวละโซนนี้ อิหยัง ข่อยคืออั่นบ่ได้ใส่แว่นแท้น้อ เดี๋ยวบ่เห็นปานนั้นบ่คนอยู่บ่ฮึเดี๋ยวเด้อ บ่นะ เอ้าข่อยคือบ่ได้ใส่แว่นมึงเบิ่ง เว้าอยู่ผู้เดียว ขยี้ตาเอาเหลียวบ่เห็นโอ้ สายตาบ่ดีพี่น้อง ข่อยสายตาบ่ดีตั้งแต่อายุเท่าใด ตั้งแต่สั้นตั้งแต่ตะกี้บัดนี้ ตั้งแต่ไอ้ สามสิบกว่าข่อยก็เริ่มตา มองบ่เห็นไกลตาบ่ดี บัดนี้ก็สี่สิบกว่าแล้ว สี่สิบสามสี่สิบสี่แล้วเนาะพี่น้องอืม ก็เริ่มแย่แล้วดวงตราค่อย <sighs> มาเล็งเบิ่งว่าสิเฮ็ดหม้องใดนะพี่น้องมื้อนี้ หาแนวเฮ็ดน่ะนะ ถ้าบ่เฮ็ดมันก็บ่เบิดมันก็บ่แล้วพี่น้อง อันนั้นต้องใช้ขวานใหญ่ตัวนี้ พังทลายบุ่มบุ่มลงไปหั่น แบกไม้พ่อใหญ่เห็นข่อยเฮ็ดเวียกเมื่อวานนี่เนาะข่อยแบกไม้เบิดมื้อ โอ้ยแม่ใหญ่อันนี้ว่าซั่น มาเฮ็ดคักแท้จ้างเขาเอารถไถมาไถบัดเดียวก็ได้ตัวซั่น ก็บ่ล่ะอันใดประหยัดเงินได้ก็สิซอยนั่นล่ะเนาะเรื่องมันก็ บ่เรียว่าก็แลกออกกำลังกายเขาบ่ได้ออกกำลังกายก็บ่ได้พี่น้องเมื่อย มันสินอนขี้คร้านนอนอยู่จั่งใด ต้องเลาะไปโอ้ ก็สิถ่ายไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องอืม เฮ็ดหยังก็สิถ่ายไปไปเบิ่งกระเทียมป่านั่นหลายสิไปเก็บมาอีกอยู่ดอกมาลวกกินพี่น้องอืมกระเทียมป่านี่ลวกกินหวานดี อืม เกิดขึ้นอยู่หน้าบ้านก็หลายกระเทียมป่า หลังบ้านก็หลาย พี่ เลาะพี่ พ่อใหญ่ว่าจะสิอ้อมไปไกลเด้อหัวน่ะว่าซั่นหมาเฮาเบิ่งบ่ถึงทั่วถึงเด้ เฮ็ดเฉพาะกันหมาซื่อๆนอกนั้นก็บ่ต้องไปอ้อมดอกเพื่อนบ้านเขาเจ้าก็บ่อ้อมว่าซั่นเออเมืองนอกเขาบ่อ้อมรั้วเด้พี่น้อง <laughs> แต่ข่อยสิล้อมเพราะว่าข่อยก็สิ อยากไปไกลๆนะอยากให้หมานำก้นไปนำ แต่ว่าท้ายป่านี่คงไปไม่ได้ ทำงานวนไปพี่น้องเอ้ยอยู่ในป่าผู้เดียว เป็นพี่บ่าสลับเกือบอยู่ผู้เดียว